รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เจอของแท้ครับ การวันนี้นะครับ หลอกล่อ หลอกล่อให้กินของอร่อย แล้วก็เข้าไปกวาด ตั้งลำ เตรียมครับ
หลังมาลูก หันหลังมา หลังมาเร็ว หันหลังมา ขอกล่องไปตรงไหน เดิน เดิน มวย เดินมาเร็ว หันหลังมาลูก หลังมา
วิ่งโลออนปั๊ม หนึ่งโลออน
เอ็มมาเตะอยู่จ้า
เสกเยอะ เสก แน่ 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 เสกแน่ เสกเอ้ย เสกเอ้ย แน่ฮะ แน่ฮะ แน่ฮะ
กำลังจะรอ
เสกเอ้ย เยอะ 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 มา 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 มา
ถามทำไมไม่กิน กิน กินตัวไหน
แล้วล้างเปลี่ยนเนี่ย ล้างฉันป้องแล้ว
ปฏิกิริยาของช้างตกมันวันนี้นะครับผม เจอของแท้ครับ อันนี้ไม่ได้ทำร้ายครับขู่เฉยนะครับผม
หลังมา กินกองมาตั้งกลางเต้เนี่ยนอนเนี่ยกอง
นี่ครับควาญเก๋า
เร็ว เร็ว หลัง มาเร็ว เร็ว หลังมาเร็ว
เยอะเยอะเยอะ
เร็ว
เยอะ
เออ
มาเร็ว
เอ๊ะเนาะ
หลังมาเร็ว
มาละวายแน่
เด็กเอ้ยเยอะเยอะเยอะ
หลังหลัง
แน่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 
สับขาหลอก
เร็วเร็ว
เด็กเอ้ย
จูเออ
เด็ก
อันจูเออ ไอ้ทับชื่อไอ้
เด็กเอ้ยแน่เด็กแน่แน่แน่อันจะแง่ยังหมุกหลังจ้า
โชจ้าแล้วมาไหนล่ะ
เด็กเอ้ย
เร็วมวย
เด็ก
ขวัญปาล์มกลืนน้ำลายอยู่ทางนู้นเลยครับ
เด็กแน่แน่แน่
<laughs> ขวัญปาล์มกลืนน้ำลายอยู่ทางนู้นเลย
ช่วยช่วยช่วย
แรงแรงแรง
ช่วยช่วย
<laughs> นี่แหละครับปฏิกิริยาของช้างตกมันนะครับผม ต้องใช้ความระมัดระวังมาก
ที่นะที่เองจำเลย
คือเขาจะจำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตกมันแรงแล้ว เราก็ต้องเซฟป้องกันอันตราย เพื่อที่ทำความสะอาดให้เขานะครับ โดยที่ เราก็ไม่ได้ มีเจตนาที่จะไปทำลายเขาแต่อย่างใดนะครับผม เป็นการป้องกันตัว คาดออกเลยไม่มาแล้วได้กินแล้วอยู่แล้วแหละ ไม่มาหรอก คาดเลย คาดเร็วๆคาดเร็วๆ
ดูหน้าช้างด้วย
จะดูทำไม รีบคาดดูขี้ช้างคาดออกมาเร็วๆ มาไม่ถึงหรอก
เด็กเอ้ย เด็ก
จะไม่ห่วงไงเนาะข้องมันคิดเลย
มาอ้อยมาเลยอ้อยมาเลย
เอาตะเล่นมุดคอเลยตะเล่นจี คาดอัปลาไม่ ละเม่น ไม่แห่งลอยจวงไหนโอ้โห คาดเลยลูกคาดเลย คาดเลย หลอกมาทางนี้บ้างครับ หลอกให้หมุนตามมาทางนี้ครับ จะได้ไม่ต้องห่วงทางนู้น คาดเลยปั้ม โชจีแล้ว ไม่ไปแล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้วอ้าว ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อารมณ์ดีแล้วพ่อเสก กินเลยครับ
ว่าลักลอบอันเตลุด
ให้กินอะไรครับวันนี้
มีหลายอย่างค่ะ มีมะม่วง
ไหนของโปรด
มีอ้อย มีกล้วย มีมันแก้ว
อาหารล่อใช่ไหมครับ
ค่ะสำเร็จแล้ววันนี้ เก็บก่อน
แยกย้ายกันครับทำความสะอาดวันนี้ เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กองเชียร์
เฮีย
เยอะมากครับมีแต่ลูกหลาน
สวัสดีค่ะ
เออ มาเป็นกองเชียร์เหรอคะ
มาดูเฉยๆค่ะ
เอานึกว่ามาเชียร์ ครับผม ภารกิจ ทำความสะอาดหลักช้างก็ สำเร็จไปด้วยดีครับผม เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะครับผมในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ